อ่าฮ่าฮ่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาทำความท้าทายที่มันดูบรรลัยมากเลยนะครับ คือครั้งนี้ผมจะเล่นแบบไม่ใช้วิ่งไม่ใช้อายและไม่ใช้เนื้อในด่านโรงเรียนนะครับ โอ้เนื้อเรื่องเหมือนเดิมเลย ซึ่งความพิเศษในครั้งนี้คือ ตอนผีมา เราจะไม่เข้าห้องนะครับ ห้ามใช้อายไม่พอนะครับห้ามใช้วิ่ง ตอนผีมาห้ามใช้ ห้องนะครับห้ามเข้าห้องตอนผีมา จะรอดหรือเปล่านี่คือห้ามใช้อาย ห้ามใช้เนื้อ ห้ามใช้วิ่ง ห้ามเข้าห้องยามผีมา โอเคครับตอนนี้เข้าได้นะเพราะว่า แต่ผมต้องรอให้ผีมันเห็นผมก่อนนะ ตอนเปิดประตูคือเราเข้าได้นะครับ โอ้มันยังเห็นผมอีก ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนว่า เรารอดแล้วนะครับเพราะว่ามันไล่ตามเราไม่ทัน โอเคนะครับเหมือนตอนนี้ คือจะเล่นให้ผ่านมันยากนะครับ แต่ว่าเราทำได้เราพยายามได้นะ แต่ที่แน่ๆครับรีบไปจากตรงนี้ เฮ้ย เว้ยค่อยๆไปนะครับค่อยๆแล้วค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปร้องเพลงไม่ให้กลัว โอเคนะครับทางออกอยู่ชั้นบน ซึ่งผมจะรอดูมันขึ้นมาก่อนนะฝั่งนี้ คือถ้าเกิดผมได้ยินเสียงมันปุ๊บ คือเราต้องรอดูนะครับ ขึ้นมาไหมฮัลโหล เจ้าหมาอยู่ไหนเจ้าหมาเจ้าหมาอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ไหนครับผมสงสัยมากเลยเนี่ย มันอยู่ไหน เงียบจัง รู้สึกไม่มงคลนะครับ จนประตูเปิดประตูปิด เหมือนมันจะลงใต้ดิน จนประตูปิดอีกรอบ มันก็ยังไม่ขึ้นมา ผมก็ยังคงรอต่อไป โอ้แย่แล้วมันจะขึ้นบนนะครับ งั้นเรามาเล่นกับหมากันหน่อยครับ เอ๊ะ ไม่ขึ้นนะครับเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันจำทะลุได้นะ โอเคครับ อยู่เฉยๆอย่าขยับ อย่าขยับนะครับ โอเคครับมาอยู่อีกฝั่งนึงหรือเปล่า ผมรอมันมาเลยเพราะว่าถ้ามันมาฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็จะได้เจอมันเราก็จะได้วิ่งไปอีกฝั่งได้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับ มันมาแล้ว ผมจะให้มันวิ่งตามผมมานี่แหละแล้วผมก็จะสวนลงชั้นใต้ดินเลย โอเคนะครับอีกแค่สองถุงเอง เหมือนจะตามเรามานะครับ โอ้มันตามหลังเรามาติดๆเลย ประตูไม่เปิดอ่ะ เฮ้ยผมผิดกติกาไม่ได้นะ เอามันไปแล้วนะครับ ช่างมันเถอะครับถ้างั้น เหมือนผมจะเล่นแบบโดยไม่เข้าห้องเหมือนจะ เกือบล้มนะครับ เมื่อกี้ประตูมันไม่เปิดผมคิดว่าจะล่อมันไว้นะแต่ว่ามันไปไกลก่อนนะครับ ก็ช่างมันเถอะครับอย่างน้อยรอบนี้เราก็ผ่านได้ ห้ามกดวิ่งนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็เผลอเข้าห้องนะครับ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ซ่อนในห้องนี้นะผมเดินแล้วรีบออกมาเลย เฮ้ยแต่ก็เกือบได้แล้วล่ะครับ แต่ถือว่าเป้าหมายก็บรรลุนะ ถือว่าเป้าหมายบรรลุนะครับครั้งนี้เนื้อเรื่องเหมือนเดิม ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีนะครับกับด่านโรงเรียน ผมก็คิดอยู่นะมันแปลกๆหรือเปล่านะคือ มันรีบไปเลยนะครับทั้งที่ผมก็รอมันอยู่นะรอที่จะเล่นกับมันอยู่ พอประตูเปิดปุ๊บเราก็จะวิ่งหนีมันได้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็รอดแล้ว โอ้โหกะจะเล่นแบบไม่เข้าห้องนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราวิ่งได้อะครั้งเดียวเอง โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเป็นนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือด่านไหนกับผีตัวไหนระดับความยากไหนหรือโหมดไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่าก็ไม่เชิงว่าเข้าห้องแล้วกันนะเพราะผมจะวิ่งสวนมันแต่ประตูมันปิดก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ผ่าน โอ้แต่มันก็ท้าทายมากเลยนะครับครั้งนี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย้